พูดคุยกับคุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยากรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจค้าหลักทรัพย์ 1 และ Deputy Head of Retail Brokerage จากทางด้านของ Financier Cyrus ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
ครับ สวัสดีครับแพนครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้แข็งแกร่งจริงๆนะคะ ลงไปก็ยังมีแรงซื้อพยุงกลับคืนมานะคะ ในมุมมองพี่กันและ Financier มองยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเมื่อวานเป็นการปรับตัวที่เรียกว่าเป็นไปตาม Technical เลยนะครับ
ค่ะ
ที่จะขึ้นมาหลายวันแล้ว ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวและปรับตัวลงไปปิด gap ด้วยคุณแพน
อืม
ข้างล่างที่ประมาณอาจจะไม่เป๊ะนักนะครับ gap อยู่ที่ 1404 ไปลงไปแถว 1405 ซึ่งเวลาตลาดขาขึ้นเนี่ย Technical มันก็จะแม่นแบบนี้นะครับ ก็จะลงมาปิดแล้วก็ขึ้นกลับขึ้นมาในวันนี้ ถ้าดูแนวโน้มแล้วเรายังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของตลาดหุ้นครับ
ค่ะ แสดงว่าจังหวะปรับพักฐานก็ผ่านไปแล้วอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อจากนี้เนี่ยมันยังสามารถวิ่งต่อได้แบบเร็วๆแรงๆเหมือนที่ผ่านมาในช่วงไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ยังมีโอกาสนะครับต้องเรียนคุณแพนกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ถึงแม้หุ้นจะขึ้นมา 1,400 กว่าเนี่ย แต่ถ้าใครอยู่ในตลาดจริงๆ หรือลงทุนมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย มันยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนะครับ
อืม
บางคนพูดกับผมด้วยซ้ำว่าดัชนี 1,400 นะครับ
ค่ะ
แต่พอร์ตตัวเองนี่
อะฮะ
1,500 นะครับ
<laughs>
ซึ่งคือยังติดอยู่ข้างบนอยู่นะครับดังนั้นต้องวิ่งไปแถวๆ
ค่ะ
1,500 งั้นโอกาสที่จะขึ้นไปมีอย่างที่คุณแพนได้เกริ่นกับท่านผู้ชมไปตอนต้นแล้วว่า เดี๋ยวดอกเฟดจะลดดอกเบี้ยโอกาสลด 25 basis point มีถึง 85% เนี่ยเราอยากเห็นภาพตรงนี้มันก็จะเป็นข่าวดีที่กลับมาหนุนตลาด แล้ววันนี้มีเรื่องการแถลงนโยบายอีก ซึ่งการแถลงนโยบายแน่นอนก็คงเป็นเดาว่าเป็นเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนั้น ฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้ดัชนีหุ้นเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาแล้ว แล้วจะยืนต่อได้ไปต่อได้เนี่ยมันต้อง fundamental อย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่พูดมานี่คือปัจจัยพื้นฐานทั้งนั้นที่รัฐบาลจะเร่งลงทุน เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจพวกนี้เป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน ที่จะทำให้ GDP เราโต ถ้าตอนนี้คุณแพนฟังนะครับ เมื่อก่อนเราจะพูดกันว่า GDP เฉลี่ย 2.7 ตอนนี้เราเริ่มพูดกันใหม่แล้วว่ายังต่ำ 2.7 นะครับ
ค่ะ อา
ข้างหน้าอาจจะเห็น 3.5 ในปีหน้า
ค่ะ
นั่นเป็นสิ่งที่ดีต่อตลาดหุ้นและแนวโน้มของหุ้นต่อไปครับ
ค่ะหลายคนบอกว่าเรามีความคาดหวังนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยที่ยืนอยู่บนโครงสร้างเศรษฐกิจณปัจจุบันมันอาจจะยังไม่ได้รวดเร็วแล้วก็เร็วอย่างที่เราหวังไว้อย่างนั้นหรือเปล่าคะพี่กัน
ก็มันก็ค่อยๆไปแต่ก็ดีขึ้นนะครับถามว่าดีขึ้นเนี่ยผมดูยังไงด้วย
อะฮะ
นอกจากหุ้นที่ขึ้นแล้วเนี่ย วอลุ่มที่มันผลักดันนะครับ
อืม
มันเปรียบได้ว่าเรามองเฉลี่ยกันเนี่ยทั้งปีอย่าง 44,000 ฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับเหมือนเราเอาทหารไปบุกเนี่ยถ้าทหารน้อยกว่า
ค่ะ
44,000 นี่บุกไม่ไป
อาค่ะ
แต่ถ้าจะบุกมากกว่า 44,000 เนี่ยถือว่าดี นะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ตลาดหุ้นแน่นขึ้น แล้วในปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปเพราะรัฐบาลเปลี่ยนด้วยนโยบายเปลี่ยนด้วยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นั้นข้างหน้าผมว่าดีและตลาดหุ้นก็จะตอบรับที่ดีครับ
เห็นภาพชัดเลยนะคะกำลังพลกำลังจะมาใหม่จากวายุภักษ์ด้วยนะคะจังหวะแบบนี้เนี่ยลงทุนยังไงดีนะคะพี่กัน
ครับ ก็คงต้องให้นักลงทุนเน้นที่ domestic play ไปด้วย
ค่ะ
นะครับก็แน่นอน domestic play คืออะไรก็คือกระตุ้น consumption ของรัฐบาล ก็จะมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอย่างหุ้นอย่าง CPO นะครับหุ้น NSL พวกที่เกี่ยวกับ consumption พวกนี้ก็จะทำให้ท่านนักลงทุนได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่อาจจะต้องพอดีเราคุยกันสั้นๆอาจจะต้องไปดูเทคนิคไปดูจังหวะไปดูปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับ
ค่ะในกลุ่มที่เราซื้อมาแล้วกำไรแล้วบางคนมีต้นทุนอยู่สักประมาณ 1,300 นี่จำเป็นต้องล็อกกำไรไหมคะมันเริ่มสลับกลุ่มเล่นแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็ผมว่าตอนนี้ก็ถือไปได้นะครับปล่อยให้
อืม
let profit run ไปก่อนนะครับต้องคิดกลับกันนะครับเวลาขาดทุนยังถือได้ถึง 1,280 เลย
ค่ะ
นะครับนั้นขาขึ้นทนหน่อยครับ
กัดฟันทนมาได้นะคะแนวต้านถัดไปมองที่เท่าไหร่คะ
ครับ สำหรับแนวต้านก็ต่อไปเนี่ยผมว่าตอนนี้นะตรงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย1425นะครับถ้าขึ้นไปตามแนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณ1430 1450ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่กันคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณรายการครับสวัสดีครับ